อ่ะทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะจากแนวข้อสอบเก่านะคะ ทีนี้ค่ะโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยมีการ write off คำว่า write off ก็คืออะไรคะเก็บเงินไม่ได้ก็จะตัดจำหน่ายลูกหนี้ออกจากบัญชีที่ 7,500 นะคะ ทีนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาเนี่ยประมาณการเนาะไอ้ bad debt เนี่ยหนี้สูญเนี่ยนะคะที่คาดว่าจะเก็บไม่ได้จากอะไร a percent of gross sale ก็คือจากยอดขายนั่นเอง ทีนี้ในปี 17 เนี่ยนะคะ company เนี่ย collected นะคะ เก็บเงินได้ 1,500 เหรียญนะคะ จากลูกหนี้ เห็นคำว่า on account ทำไมคะ ที่ทำการตัดจำหน่ายหนี้สูญในปีที่ผ่านมาก็คือปี 2016 นะคะ ฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าเขาควรจะ record อะไรนะคะ เขาควรจะ record อะไรนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัด bad debt เราจำได้ไหม เราตัดหนี้สงสัยจะสูญเราเดบิตอะไรนะคะ เราต้องนั่งนึกกลับไปก่อน ว่าตอนที่เราตัดลูกหนี้ออกเนี่ยนะคะ ไอ้ bad debt ตอนปี 16 เนี่ย เราตัดจากอะไรนะคะ เราตัดเนาะ ฉะนั้นสิ่งที่เราตัด เราตัดลูกหนี้ที่เก็บเงินไม่ได้แล้ว เราเครดิตอะไรออก account receivable ออก 7,500 ณ ปี 16 เนาะ แล้วเรามีการตั้งประมาณการหนี้สูญก็คือ allowance for doubtful account ตอนตั้งประมาณการจำได้ไหมนะคะ ก็คือเราเดบิต bad debt credit allowance นะคะ ฉะนั้นเนี่ยพอเราตัดเนี่ยเราเดบิตอะไรคะ เราเดบิต allowance ค่ะ เราต้องนั่งกลับนึกให้ออกนะ for doubtful ตอนที่เราตัดจำหน่ายหนี้สูญถูกไหมคะ เราเดบิต allowance ค่ะ แล้วก็เครดิต account receivable ออกไป เพราะหนี้ก้อนนี้เก็บเงินไม่ได้ ทีเนี้ยมันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะคะ มันเกิดเหตุการณ์ตรงที่ว่าไอ้หนี้ที่เก็บเงินไม่ได้ วันนี้เขากลับมาชำระค่ะ พอเขากลับมาชำระเป็นยังไงอะ ถ้าเรามองไอ้ปี 17 เนี่ยนะคะ step แรกเป็นยังไง เราจะรับชำระหนี้ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไร ลูกหนี้คนนี้เราตัดออกจากบัญชีแหละ เราเครดิตออกไปแล้วในปีที่แล้ว ฉะนั้น step แรกคุณต้องตั้งอะไรคะ account receivable กลับเข้ามาก่อนค่ะ 1,500 พอลูกหนี้มาชำระแค่ 1,500 ก็ต้องตั้งเขากลับมาแค่ 1,500 ค่ะ แล้วคุณเครดิตค่ะอะไรคะ เครดิต allowance ค่ะ เพิ่มยอด allowance กลับเข้ามาค่ะ กลับเข้ามา 1,500 ตั้งลูกหนี้กลับเข้ามาเพิ่ม allowance กลับเข้ามาแล้ว ถึงจะรับชำระเงิน ตอนรับชำระเงินเราได้เงินมา debit cash ค่ะ ลูกหนี้รายนี้ก็ตัดออกจากบัญชีโดยสวยงามเพราะอะไรเขามาชำระหนี้ เขาถามว่าเขาจะ record ยังไงดีล่ะ ถ้าลูกหนี้มาชำระก็คือเราคุณก็ดูตรงนี้ ตอนแรกตั้งหนี้ก่อน ตั้งหนี้ก่อนแล้วค่อยเก็บเงิน ฉะนั้นข้อไหนถูกล่ะ ข้อ B ค่ะ a credit ค่ะ นะคะ to allowance ค่ะ เห็นไหมคะ credit to allowance for doubtful account ค่ะ เห็นไหมคะ มันไม่มีเดบิตไงลูก debit retained earning มีไหม ไม่มี ตรงนี้ผิด คุณต้องเดบิต AR ถูกไหมคะ มันไม่ส่งให้ gross receivable decrease ไหมอ่ะ ไม่ เราเพิ่มกลับเข้ามาก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยลดออกไปนะคะ increase in net receipt ไหมไม่อ่ะคำตอบคือข้อ B ค่ะ เห็นไหมคะ คุณ credit allowance for doubtful account กลับค่ะนะคะ ก่อนที่คุณจะเก็บเงินค่ะนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างเวลาเราจะทำกันนะคะ นอกจากบรรยายไปแล้วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของข้อสอบเก่านะคะะลองไปพิจารณาดูนะ สวัสดีค่ะ